เอาก็พอ
จ้าเอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาพาวุ้น
ไปคุณมันเปื้อนรถ
เขาพาวุ้นเหาะมาเลยแม่
แม่สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ไอ้
พ่อจะทำอะไรนี่
ว่าอยากขุนควายดูเขาขุนได้ตัวละห้าหมื่นห้าหมื่น
อู้
ยี่สิบตัวก็ล้านหนึ่งเนาะ
เย่จังบานตี
ขุน
ขาย
เทย
พอดีขายขาย
ล้านล้านหนึ่งนี่ตีไม่ไม่ได้คิดว่าไอ้ต้นทุนอะไรนะ
พอดีขายรถเกี่ยวไปไปมามามันจะหมดเงินน่ะ
นอ
แล้วเอา
อ๋อ
คืออยู่พ่อ
เงินเจ็ดแปดแสนนี่มาลงทุน
นอ
ครับ
ขุนวัวควาย
ก็คุณเราขายรถหนึ่งมันก็ได้เยอะมันไม่ได้นั่นเราได้แต่เงินสะสมนะ
จ้า
ก็เลยคิดว่า
ลูกเขยนี่ขุนจนอ้วนแล้วขุนวัวควายบ้าง
ก็ลูกเขยเดี๋ยวเขาก็หมดหน้าที่คนดินก็ ให้เขามา
นอ พอดีเลยนอ
อ๋อ
นี่สองคนนะ
ให้เขาดูแลนะพ่อ
ไม่อยากให้ไปเราไปไกลงานคิดถึงจนนอนไม่ค่อยหลับนอนในรถนะ
อู้ พ่อคิดถึงไหม <laughs> คิดถึงไหมพ่อ
สอง สองวันใช่ไหมพ่อ
เมื่อวานเมื่อวานก็ไปขนฟางอยู่นู่นเลย
เออ
พากลับบ้านก็ไม่กลับ
วุ้นวุ้นไปถึงวุ้นไปเห็นโอ้ทั้งถ่ายคลิปทั้ง
ถ้าอยาก
แม่วุ้นถ่ายคลิปทีแรกวุ้นไม่กล้าลงวุ้นกลัวพ่อเห็นน้องขับรถติดแล้วพ่อเป็นห่วง <laughs>
ดูแต่นี่นะ
วุ้นว่าอุ้ยลงดีปะวะ
แม่โทร
อันให้ได้ติดลมโอ้ยสงสารน้องก็สงสาร
พามาก็ไม่ยอมมาเมื่อวานนะ
โอ้พ่อไป
ให้พามามานอนบ้านนะ
โอ้เขาไม่มา
ไม่มาอีก
ให้มานอนบ้าน
ให้ขับรถปิกอัพไปกลับไปกลับอย่างนี้
พอตื่นเช้าไปก็ ขับปิกอัพ
อ๋อ
จ้า
ไป ตอนเย็นก็พากันขับปิกอัพมา
เออ
อู้แองเคยแองเคยค่ะโอ้อันนั้นโอนลอง
เอาก็ไม่นอนในรถ มันมัน
มัน
ไปนอน
โหด
ไม่เคยไปอย่างนั้นเนาะเราก็อู้สู่บน
ในรถอย่างนั้นก็เป็นห่วงแล้ว
ครั้งแรกเนาะ
อ
เอากี่กระเด็บรู้อันแม่ก็นอนจะหลับ
ครั้งแรกเนาะที่ไปนอนบ่อเนาะพ่อ
มันลำบากเกินไปมัน
ไม่ถ้านอนนอนเขาก็นอนประจำอยู่
ไม่มัน
อืม
แล้ว
ทำตัวให้ลำบากเกินไปอ่ะดูดูแล้วมันไม่ถึงลำบากถึงขนาดนั้นนะ
แต่ดมเขาว่าไม่ต้องไม่ต้องไปวิ่งหรอกมาอยู่ช่วยพ่อไปวิ่งได้คนละไม่กี่เที่ยวรถก็หมดแต่จมเนาะ
จ้า <laughs> จ้า
แต่ดมก็ว่าไปอยู่
เมื่อวานนะ
ช่วยบ้านช่วยพ่อไป
เฮ้ยนนท์วิ่งตรงนั้นจม
จ
โยม
อ้าวเรียบร้อย
บอกแล้วว่า
เรียบร้อยครับ
อิ๊วแม่แม่ แม่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยทางนี้เอียงกระเทเลยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ย
มิดล้อเลยครับ โอ้มิดล้อเลยครับ โอ้ มิดล้อมิดล้อ
อย่าบื้อ
มาขาวเกมโอเวอร์ครับ เรียบร้อยครับ <laughs> พูด
ห้องกับว่าท่าน
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เกมเลยครับ เอาพี่นก วันนี้พี่นก ใส่เสื้อกู้ภัยขับรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ที่บอกว่าเป็นเสื้อกู้ภัยนี่ก็คือ กู้ภัยเวลาติดลมนี่แหละครับ <laughs> โอ้คุณแม่เนอะพูดยังไม่ขาดคำเลย เรียบร้อย ติดกี่รอบแล้วนนท์ ติดกี่รอบแล้ว ฮะ ติดกี่รอบแล้วเนี่ย
เที่ยวแรกก็จมเที่ยวที่สอง เนี่ยเที่ยวที่สามเนี่ย
นี่เที่ยวสามโอ้โห
เที่ยวที่สองปากนกแก้วขาด
บัว เที่ยวสามจมอีก มิดเลยครับมิดเลย โอ้กันชน
มาตั้งแต่กี่โมงนนท์
สุดยอดสุดยอด
ฮะ
มาตั้งแต่ตอนไหน
ก็มาเมื่อกี้เมื่อเช้าเลย
มา
เออ
ไม่ตอนที่ลูกโทรมาน่ะ
นั่นแหละตอนที่นุ่นโทรมา
แล้วพี่ออกมาแล้ว
ดูครับ
มาแล้ว
ท่อเธอเนี่ย
โอ้ แม่ร้องนะเมื่อกี้นนท์จะไปทำงาน
ท่อบี้ดินเลยครับ
ทันเลย
ผม ซ่อมรอยมาเนาะ
เอาพี่นกจวด ฝาท้ายไม่เปิดนนท์ ท้ายไม่เปิดท้ายไม่เปิดลงลง ดันเลยเอา
ดัน
เดินเดิน เดินหน้าเลย
ให้แกงัดงัดฝาท้ายเปิดได้ไหม
เออแกลงมาแล้ว เอายก โอ้มันไม่ยัน โอ้ฝาท้าย ฝาท้ายติดไอ้นี่เลย ฝาท้ายติดนี่เลยครับ โอ้รถไถ สุดยอดพี่นกสวัสดีครับ จัดเต็มครับจัดเต็ม ลงล้อหลังฝั่งขวานะครับ ซึ่งก็เป็นการ กลับมาที่บ้านถนนชัย เพิ่งวิ่งได้สามเที่ยวครับหลังจากที่ ครูพนางของเรานะครับนุ่นนนท์เนี่ยไปวิ่งงานอยู่ที่ อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กลับมาวันนี้ เกมเลยครับ สามเที่ยว สามหลุม เจ้าพี่ลาบขาวสาวนุ่นมาแล้วครับ จวดครับ สบายครับ สวัสดีครับโอ้สาวหนูนา
ว่าได้ซื้อน้ำแข็งใจมีน้ำมาล่ะ
เย็นไหมล่ะนนท์
เย็นไหม
เออให้พี่นกด้วย
เป็นด้านจอบเด้อไปข้างหลังน่ะ วันนี้ วันนี้ไปหอดด้านจอบใส่
ลุงนกกับน้องเขยครับตอนนี้กำลังช่วยกันอยู่ สาวหนูนา เอาไหม
ไม่
จับจอบไหม
ไม่เอา
<laughs>
ตั้งแต่ remap มาไม่ติดเลยเหรอ
คันไหน พี่ราบขาวนะ สงสัยหมาขาวต้องเอาบ้างมั้งนี่ เอาจวด มันลงข้างเดียวครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลัง พี่ราบขาวสาวนุ่นไปแล้ว อ่ะ ยกดีดอีกรอบนึง ล้อลอยล้อลอย ลุงนกกับน้องเขย
แหนบก็หักตัวหนึ่งอีก
ลุยฮะ
แหนบหน้าหัก
ข้างไหน
นี่หักนี่เลย ตัวสองแล้วตัว
อ๋อนั่นไง
ตัว ตัวเดิมเลยมั้งใช่ไหมตัวข้างนู้นเลย
นั่นไงครับ นี่รอยหัก
ตัวรับตัวเดิม
โอ้ เปลี่ยนอีกแล้ว
ขนาด
งานนี้ครับ คุณลุงนกเป็นกู้ภัยม้าขาว สามเที่ยวสามรอบสามหลุม เที่ยวสี่จะมีอีกหลุมไหม มีแน่นอน
เที่ยว
อันนี้ก็นานาของพ่อยอดบ่
ครับ
นาของพ่อยอดนะครับ มีโครงการจะถมดิน สร้าง โรงขุนวัวให้กับ สาวนุ่น หนุ่มนนท์ ลงดำลงดำ เดี๋ยวให้แม่นกชนตูดเลยนน ชนตูดเลยเดี๋ยวขึ้นแล้ว นี่เรามาถึงก็เจอช็อตเด็ดเลยนะครับ อยู่บริเวณหลังบ้านของ อ่าพี่เน็ก นะครับบ้านถนนชัย ตำบลกระตวนละมวลอำเภอ ปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ พอยอดมาดูสถานการณ์ เอาจวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยก่อนนนท์ถอยก่อน พอยอดครับถือจอบมาขุด เอาถอยถอย เอามาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถไถติด รถไถติดแล้วครับ โอ้ <laughs> สุดยอดสุดยอด <laughs> จะไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว รถไถติด เอาจวดนนไปแล้วครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด อ้าวพี่นกเคลียร์พื้นที่ สุดมันเลยครับ โอ้โหมาเจอช็อตเด็ดพอดี อ้าว เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ ขอไปตั้งหลักใหม่ก่อนคลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ